สรุปกิจกรรมและเควสผู้เชี่ยวชาญการจับไปตามล่า shiny Archen กัน สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer โอ้ยกิจกรรมมันเยอะแยะทับซ้อนอะไรกันเยอะแยะไปหมดนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นอกจากจะตีไลโคยังต้องมีกิจกรรมผู้เชี่ยวชาญการจับอีกซึ่งผมลืมทำนะลืมทำเสร็จโทษคนอื่นแม่งเลย <laughs> นะครับก็จะมีอะไรบ้างเอาวันนี้เริ่มแล้ว 10 โมงนะฮะวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาก็คือวันนี้นะครับโปเกมอนที่จะเกิด ในธรรมชาติจะมีออมไนท์นะหน้าตาดังในรูปแหละคาบุโตะ นะครับ จะปรากฏตัวขึ้นนะในธรรมชาติมากขึ้นนะครับก็ไม่รู้เยอะแยะขนาดไหนนะ ออมไนท์เนี่ยน่าเก็บไว้ PVP ได้อยู่นะครับคาบุโตะก็เก็บหา shiny กันละกัน นะครับโบนัสอีเวนต์นี้นะครับก็ โอกาสเพิ่มขึ้นที่จะเผชิญหน้ากับออมไนท์สีแตกต่างคาบุโตะสีแตกต่างแล้วก็ Archen Archen ก็คือเจ้านกตัวข้างบนเนี่ย นะฮะสีแตกต่างเพิ่มมากขึ้นแต่ข่าวจากต่างประเทศบอกว่าไม่เห็นมันเพิ่มเลยวะ <laughs> นะครับเอ้าเราจะได้ XP 2 เท่า หากขว้างได้ดีขึ้นไปนะแล้วก็ ถ้าขว้างบอลโค้งจะได้ XP เพิ่มขึ้นอีก2 เท่านะครับ โอ้ก็ถ้าขว้างบอลโค้งแบบดีขึ้นไปก็จะได้4 เท่าเลยป่ะ นะครับแล้วก็จะมีงานวิจัยภาคสนามนะครับ งานวิจัยภาคสนามมาให้เนี่ยเรา ทดสอบนะครับแล้วมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลาด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูงานวิจัยเหล่านั้นกันครับผม นะครับอย่างที่บอกกันนะครับว่าออมไนท์นี่หน้าตาอย่างนี้คาบุโตะแบบนี้นะฮะร่าง2เขาดีอยู่นะ PVP ได้นะเอาไปตีบอสก็ได้ด้วยนะครับ Research นะครับก็จะมีโยนบอลเข้า grate แบบโค้ง5 ครั้งจะได้ Archen นะฮะ โยนบอลเข้า grate 7 ครั้งนะก็จะได้ Archen โยนบอล curve 3 ครั้ง in a row in a row ก็คือต่อเนื่องนะโยนบอลโค้งต่อเนื่อง ก็จะได้ Archen IV 100อยู่ที่789จำง่ายหน่อยแล้วก็ลุ้น shiny ด้วย นะครับ แล้วก็ Time Research Time Research ก็คือกำหนดเวลาหมดภายในวันนี้แหละมั้ง นะฮะ ก็โยนบอลไอ้ไม่ใช่จับ คาบุโตะคาบุโตะก็นี่ฮะไอ้นี่เห็บหมาเนี่ย นะฮะ จะได้จับ Archen นะครับ จับคาบุโตะ2 ครั้งนะ2 ตัว แล้วจับออมไนท์ออมไนท์ก็หอยนะ2 ตัวได้ Archen โยนบอลเข้าไนท์ <coughs> 3 ครั้งจะได้จับ Archen reward ใหญ่จะได้ Archen บอลแดง10 ลูก XP 500 โยนบอลเข้าไนท์จะได้จับ Archen นะต้อง <coughs> 5 ครั้งเลยนะ จับโปเกมอนล็อกนะโปเกมอนหินก็นั่นแหละ ไอ้คาบูโตะกับ ไอ้อะไรนะออมสไนท์นะครับ ใช้เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอน3ครั้งจะได้จับ Archen นะครับ IV 100ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้789นะครับ reward จะได้ Archen กล้วย XP นะครับโอ้ย step มันเยอะจังวะ step ที่3โยนบอลเข้า night แบบโค้งด้วยนะ5ครั้ง จับ Archen จับโปเกมอนหิน5ตัว นะแล้วก็ใช้นาแนบนาแนบก็กล้วยนะที่เขาให้มาจาก อันบนเนี่ย นะฮะ นาแนบเบอร์รี่3ครั้งในการช่วยจับโปเกมอนจะได้ Archen นะครับ แล้วก็ได้จับ Archen ได้บอลได้ เบอร์รี่นะครับได้ XP 500 step ที่4ครับ โยนบอลแบบโค้ง เข้า night ต่อเนื่องด้วยนะ in a row คือต่อเนื่อง คือโยนบอลแบบโค้งเข้า night ต่อเนื่อง3ครั้งจะได้จับ Archen จับโปเกมอนหิน5ตัวนะแล้วก็ใช้ราสเบอร์รี่นะฮะก็เบอร์รี่แดงแหละจับโปเกมอน3ตัว นะ จะได้ Archen นะ รางวัลใหญ่ Archen สับปะรด XP step ที่5ก็เดาได้เลยเหมือนกันเดะ เปลี่ยนเบอร์รี่เป็น Pineapple นะ แล้วก็ได้ Archen บอลแดง XP นะฮะ step ที่6โอ้โหยาวเหยียดเลยว่ะ โยนบอลเข้า grass 3ครั้ง นะจับคาบุโตะ5ตัวจับออมสไนท์5ตัวจะได้จับ Archen นะ รางวัลใหญ่จะได้ Archen อะไรอ่ะ บอลน้ำเงินแล้วก็ XP นะครับ step ที่7โอ้ยมันอะไรนักหนาวะเนี่ย โยนบอล เข้า grass แบบโค้งด้วยนะ แล้วก็จับ10คาบุโตะจับ10ออมไนท์นะแล้วก็จะได้จับ Archen 3ตัว4ตัวนี่รางวัลใหญ่ด้วยแล้วก็บอลดำ10ลูก XP 1,000 ยังไม่หมด step ที่8ก็โยนบอลเหมือนกันเลยครับโยนบอลได้ Archen มีอะไรมี step ที่9เนี่ย Excellent Throw ครับ นะ คือมันจะมีบอลโยนบอลแบบ in a row in a row คือต่อเนื่องนะห้ามหลุดนะฮะต้องโยนต่อเนื่องห้ามหลุดห้ามมง step ที่10 Excellent ทั้ง curve ทั้ง curve ทั้งธรรมดาเลยอันนี้ถ้าคุณโยน curve ได้ก็น่าจะผ่านนะทั้งคู่ แล้วจะได้ Archen เพราะฉะนั้น Archen จะ IV 789นะท่องไว้เลย แล้วก็มีแบบซื้อ นี่เหมือนกันเลยนะครับก็จะได้ Archen เพิ่มใครจะซื้อก็ซื้อนะครับเนี่ย quest เหมือนกันเป๊ะ นะ10 step นะครับ ก็ลุ้น shiny กันอ่ะประมาณนี้ครับ อ่ะไม่ต้องซื้อก็ได้นะคือแต่ว่าถ้าใครอยากจับ Archen เยอะๆก็ซื้อแล้วกันถ้าขี้เกียจว่าบ้านไม่มีเสาหมุนหาไอ้ หา quest อ่ะนะ ก็ซื้อไปแต่ไม่ซื้อก็ได้ครับนี่ก็คุ้มละ Archen ก็ไม่ได้ใครได้ใช้ทำอะไร ได้ใช้นี่ก็จบนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้อย่าลืม Archen 789หวยออกวันนี้หรือเปล่า789รีบซื้อ <laughs>